ที่จะกำหนดเพิ่มเติมได้นะครับ โดยนี่แหละความกว้างก็คือเป็นเซนเนาะ อย่างความกว้างของกระดาษ A4 แนวนอนก็จะเป็น 29.7 มั้ง จำไม่ผิด <laughs> จำไม่ผิดนะ แล้วก็ความสูงเป็น 21 นะครับ จะประมาณนี้ ถ้าสมมุติว่า A4 นะครับ แล้วก็มันก็จะถามว่าเวลาปรับเนาะ ถ้าสมมุติว่ามีงานอยู่แล้ว มันจะปรับขนาดรูปภาพขนาดอะไรให้ด้วยนะครับ ว่าจะแบบไหนนะ นี่ก็จะได้เป็น A4 สมมุติว่าเราทำงานเป็น A4 นะครับ เมื่อกี้อาจารย์บอกว่าถ้าสมมุติว่าเราต้องการทำเป็น e-certificate แบบเร็วๆด่วนๆแบบ ไม่ต้องไปใส่ใน Word แล้วก็ไม่ต้องไปแยกไฟล์ เซฟเป็น JPEG แล้วก็ส่งเป็นรูปภาพเลย เราทำใน Power Point นี่ง่ายเร็วเร็วด้วยนะครับ วิธีการก็เอาบูรณาการจากเมื่อกี้แหละนะครับ แบบต้นแบบเมื่อกี้นะครับ ตรงเนี้ย แล้วก็แค่รูปภาพมาใส่ เนาะแค่รูปภาพที่เป็น background นะครับแทรกรูปภาพมาใส่ หารูปภาพนะ อะไร A4 มีรูปภาพไหมเอ่ยดาวน์โหลด รูปภาพนี้นะครับ นี่เอารูปภาพมาใส่นะครับ แล้วก็ ย้ายไปไว้ข้างหลังสุดนะครับย้ายไปไว้ข้างหลังสุดเนาะ ทีนี้มันก็จะมีที่เรียกว่าเป็น หัวอยู่นะครับ หัวพวกนี้ก็คือหัวเรื่องหัวต้นนะครับ เราก็ปรับพวกนี้ออกนะแล้วก็เหลือเฉพาะเรื่องเนาะ ปรับเรื่องแล้วก็ปรับขนาดให้มันอยู่ตำแหน่งที่เราต้องการ อันนี้เอาวิธีการเอาบูรณาการใช้นะ เผื่อ เราไปปรับปรุงเอาไปประยุกต์ใช้ได้นะครับ วิธีการพวกนี้ น้อยคนนะไม่มีใครสอนด้วยแต่ไม่ได้โม้ พวกนี้ จริงเขาไม่สอนกันเพราะว่ามันเป็นวิธีง่ายๆ แต่ว่าคนเขาคิดนึกไม่ออกบางคนนึกไม่ออกว่ามันทำได้นะครับ
ใช่ครับใช่ใช่ครับ
อย่างเงี้ย อะไรนะครับ
ใช่ครับผม
ใครใช่ครับผม
ต้นน้ำครับต้นน้ำต้นน้ำ
ต้น โอเคสมมติว่าเสร็จแล้วนะครับเสร็จแล้วนี่คือตำแหน่งนี้คือใส่ข้อความเนาะ เสร็จแล้วเราก็ปิดมุมมองนี้ไปนะครับ ปิดมุมมองปกติเนาะ สังเกตแบบนี้มาแล้วนะครับ เมื่อกี้เราเอาไว้เค้าโครงที่เป็นเค้าโครงแรกเนาะนี่นะครับเค้าโครงนี้เนาะโอเคเค้าโครงนี้ ชื่อมาแล้วใช้วิธียังไงมีชื่อเยอะๆมีชื่อนักศึกษาหรือมีชื่อเราอยู่เยอะๆเราก็ใช้วิธีการเนี่ยเค้าโครงนะครับแล้วก็ไปก๊อปชื่อมานะครับชื่อผู้บริหาร อันนี้สมมติว่ามีชื่อผมมีชื่ออยู่ตรงนี้ ชื่อ ไม่เคยก๊อปจาก Excel เดี๋ยวลองก๊อปก่อน Excel ไปใส่ Power Point ไม่เคยก๊อปสักทีลองก๊อปดู เราก็ใช้เค้าโครงเหมือนเดิมเนี่ย ปึ๊บเอ้าไม่ได้ Excel ไม่ได้ต้องก๊อปจาก Word นะครับ จำไว้นะอาจารย์ไม่เคยจะลองดูเฉยนะโอเค สมมติว่ามีชื่ออยู่ใน Microsoft Word เรียงอย่างนี้ เนาะ100 กว่าชื่อแหละ ชื่อ แล้วก็มาใส่ตรงเค้าโครงเหมือนเดิมเมื่อกี้นะที่เป็นวิธีการคล้ายๆกันตอนนี้มันอยู่หน้าเดียวทั้งหมดเนาะ เราก็ใช้วิธีการเหมือนเดิมนะครับ ปรับ ก็เรียกว่าปรับมุมมองให้มันแบ่งเป็นหน้าเนาะ ก็ปรับปึ๊บ แล้วก็ไปหน้าแรกขยับเข้าขยับออกปึ้ง กลายเป็นทุกหน้าเห็นไหม ทุกหน้าแล้วเรียบร้อยตรงนี้ส่วนนี้เรียบร้อยแล้วนะ เรียบร้อยแล้วสังเกตว่านี่มีชื่อทุกหน้าแล้วเอ้าเดี๋ยวทำไมมันยังไม่เป็นรูปเกียรติบัตรให้ เราสงสัยเนาะเราสงสัยอยู่ทำไมไม่เป็นรูปเกียรติบัตรวิธีการที่จะให้เป็นรูปเกียรติบัตรเราก็ เลือกทั้งหมดนะครับเลือกทั้งหมด ของสไลด์คลิกขวานะครับแล้วก็เลือกเค้าโครงแบบแรกนะครับปึ๊บเห็นไหมทุกหน้า กลายเป็น เกียรติบัตรหมดแล้วเห็นไหม ง่ายไหมง่ายไหม นี่ แต่ว่าอย่างเช่นนี้เนาะเราทำเสร็จแล้วปั๊บเนี่ย สังเกตว่าเราต้องการปรับเปลี่ยนนะครับสมมุติว่าต้องการปรับเปลี่ยนแล้วก็ มามุมมองแล้วก็มาต้นแบบเหมือนเดิมเนาะสมมติว่าขยับขึ้นอีกนิดสิไม่สวย เห็นไหม มันขยับขึ้นให้นะ ก็จะเข้าเรียบร้อยนะครับ เห็นไหมเรียบร้อยแล้ว ทีนี้เราจะเซฟเราก็เซฟออกเป็นอะไรครับเซฟออกเป็นรูปภาพเนาะบันทึกเป็นนะครับ แล้วก็เลือกที่เก็บนะครับแล้วก็เซฟเป็นอะไรเซฟเป็น JPEG นะครับ JPEG หรือรูปภาพเนาะไฟล์รูปภาพอยู่ไหนล่ะ อย่างนี้อาจารย์จะเซฟไว้ในดาวน์โหลดนะครับ ลองดูนะครับเดี๋ยวก็สร้าง new folder ไว้ก่อนเผื่อมันรกนะครับ แล้วก็ตั้งชื่อเนาะ ชื่อไฟล์001 เกียรติบัตร เอาไปอันนี้เอาไปประยุกต์ใช้ได้นะ จาก Power Point นะ เพราะว่ายังไงอนาคตเทรนพวกเกียรติบัตรนี่ ไปยาวแน่นอน e certificate นะครับ แล้วก็บันทึกมันจะถามว่าเราบันทึกเฉพาะสไลด์นี้กับบันทึกทั้งหมดเนาะถ้าบันทึกทั้งหมดมันก็จะแบ่ง gen ออกเป็นไฟล์ให้นะครับว่า ไฟล์ทั้งหมดนะครับที่มัน gen เนาะอยู่เมื่อกี้โฟลเดอร์นี้นะครับ นะครับมันก็จะ gen ให้เห็นไหม เนี่ยก็จะ gen ให้อย่างนี้ เห็นอยู่ใช่ไหม เห็นอยู่เนาะ เห็นไหมได้แล้ว
เห็นอยู่
ได้แล้วเห็นไหมกี่คนเนี่ย สบายนะครับ ง่ายไหมวิธีการ โอเคอันนี้คือวิธีการนำไปประยุกต์ใช้กับเมื่อกี้นะนอกจากการนำข้อมูลนะครับข้อมูลเข้ามาแบบรวดเร็วนะครับในการจัดการสไลด์แล้วก็การปรับแต่งโดยผ่านมุมมองที่เรียกว่ามุมมองต้นแบบของสไลด์นะครับ เราก็สามารถที่จะไปประยุกต์ใช้แบบนี้ได้นะครับ พอเข้าใจไหมพอ get รูปแบบเนาะวิธีการเอาไปใช้งาน อาจารย์ไม่ได้สอน Power Point พื้นฐานนะ และก็ไม่ได้ advance แต่ว่ามันสิ่งที่มีอยู่แล้วแต่ว่าเป็นการประยุกต์ใช้นะครับซึ่งมันไม่มีคนสอนเนาะ ก็เลยต้องบอกเราเพราะว่าอย่างอื่นเราสามารถที่จะไปเรียนรู้จากที่อื่นได้ใช่ไหมครับ เรียนรู้เพิ่มเติมได้นะครับแต่ว่าวิธีการหรือเทคนิคต่างๆที่มันมีใน Power Point มันไม่ค่อยมีคนสอนนะครับ โอเคสงสัยไหมมันมีไม่กี่ step เนาะ ง่ายๆนะครับ นอกจากจดหมายเวียนแล้วนะ Power Point ก็ทำได้รูปแบบคล้ายๆกับจดหมายเวียนนะครับ ทำได้เหมือนกันนะครับ เอาไปประยุกต์ใช้แต่ว่าวิธีการดัดแปลงของเราเราจะไปดัดแปลงทำอะไรก็ เป็นวิธีการของเราอีกทีหนึ่งแต่ว่านี่เป็นการแนะนำว่าการไปประยุกต์ใช้หรือการทำนอกเหนือจากสิ่งเหล่านี้มันก็ทำได้เหมือนกันนะครับรวมถึงการไปสร้างโปสเตอร์ผ่าน Power Point นะครับ สร้างโปสเตอร์ผ่าน Power Point เพื่อที่จะ มันขนาดยาวขนาดอะไรก็แล้วแต่เราก็สามารถตั้งค่าหน้ากระดาษได้นะครับตั้งค่าขนาดของโปสเตอร์ของเราได้เวลาเซฟเป็น PDF ไปปริ้นไปอะไรมันก็ไม่แตกนะครับมันก็คมนะ หรือจาก